ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้ให้โอวาทเกี่ยวกับพระคุณมารดาบิดาไว้ ว่ามีลูกหลายคนที่เห็นว่าบิดามารดาเป็นคนไม่ดี หาว่ามีอคติ รักไม่เท่ากัน อย่างนี้เห็นมาซะมากชีวิตและเลือดเนื้อของเรานี่เป็นของท่านให้เรามา ถ้าเราไม่ได้ท่าน เราจะมีชีวิตและเลือดเนื้อขึ้นมาได้อย่างไร ลูกอกตัญญูไม่รู้คุณคน บางพวกเขาบอกว่าบิดามารดาไม่ได้ตั้งใจให้เกิด ก็ต้องขอพูดแบบภาษาชาวบ้านสักนิดว่า ถ้ารู้ว่าเขาไม่ตั้งใจให้เกิดแล้วแล้วก็เสือกเกิดมาให้เขาเลี้ยงทำไม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิดามารดา นี่ท่านทั้งหลาย อยากจะพูดต่อสักนิดหนึ่งว่า นอกจากท่านเลี้ยงมาแล้ว เราจะเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจการของท่าน ดำรงวงตระกูล ประพฤติตนให้เป็นคน ควรแก่การรับมรดก ไม่ใช่อันธพาล กินเหล้าเมายา เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ นี่เป็นความดี ขอเตือนท่านทั้งหลายว่าความต้องการในทรัพย์สินที่บิดามารดาให้ในภายนอกอย่าสนใจ ท่านหาให้เราได้ เพราะอาศัยความขยันหมั่นเพียร รู้จักเก็บหอมรอมริบ ตั้งตัวไว้ดี ทรัพย์ภายนอกเหล่านี้เราอาจจะหามาได้มากกว่าบิดามารดาให้เราก็ได้ ท่านไม่ให้เราก็จงอย่าสนใจ จงเทิดทูนความดีของท่านไว้ นั่นคือทรัพย์ที่ให้ไว้เป็นกรณีพิเศษแล้วก็เป็นทรัพย์สำคัญกว่าทรัพย์ใดๆทั้งหมด คือชีวิตและเลือดเนื้อของเรา ชีวิตและเลือดเนื้อของเรานี่เป็นของท่านให้เรามา ถ้าเราไม่ได้ท่าน เราจะมีชีวิตและเลือดเนื้อขึ้นมาได้อย่างไร และมีบางพวกเขาบอกว่า บิดามารดาไม่ตั้งใจให้เกิด อันนี้ไม่จริง อาตมาเป็นพระมีประสบการณ์มามาก มีคนอยากจะได้ลูก แต่ก็ไม่มีลูกท่านถามว่าทำไมถึงจะมีลูก มาถามพระมันจะได้เรื่องอะไร พระไม่มีความรู้ในการสร้างลูก อยากได้ลูกดีๆ แม้เราก็นั่งนึกในใจว่าอยู่สบายๆไม่ชอบ มีลูกขึ้นมาคน มันจนไปหลายปี ดีไม่ดีเกิดทุกข์ระทมไปจนวันตาย ถ้าลูกอกตัญญูไม่รู้คุณคน ฉะนั้นขอบรรดาท่านทุกคนถ้าหากว่าใครจะไม่ให้ทรัพย์สินอันใดก็จงนึกถึงความดีของท่านมองดูร่างกายของเราทั้งหมดหรือแม้แต่ชีวิตจิตใจที่เราได้ขึ้นมานี่ เพราะอาศัยท่านเป็นเหตุท่านเป็นแดนเกิดถ้าบางคนจะคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดก็ต้องขอพูดแบบภาษาชาวบ้านสักนิดว่าแล้วเสือกเกิดมาให้เขาเลี้ยงทำไม นี่เป็นความเลวของคนที่คิดอย่างนั้นบางทีท่านอาจไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเราเกิดมาแล้วท่านก็ยังไม่เว้นความดีหากว่าท่านไม่เลี้ยงเราไม่ปราณีกับเราท่านทำให้แท้งเสียก่อนจะออกมาเราก็ตายหรือออกมาแล้วท่านไม่เลี้ยงไม่ดูเราก็ตายหรือว่าออกมาแล้วท่านเลี้ยงแต่ไม่ให้การศึกษาเราก็โง่ เป็นอันว่าบิดามารดานี่เองที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นพรหมของบุตรคำว่าพรหมก็คือผู้ประเสริฐ มีคำถามที่ลูกศิษย์ได้ถามหลวงพ่อว่า อยากจะใช้หนี้พ่อแม่เพราะทำผิดมามากเหลือเกินกับท่านทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ หลวงพ่อเมตตาตอบคำถามดังนี้ จงสร้างความดีให้กับตัวเองและนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเองตัวเราพ่อให้หัวใจแม่ให้น้ำเลือดน้ำหนองอยู่ในตัวแล้วจะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งามพอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจจึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอกเหลียวดูพ่อแม่ในบ้านบ้างแล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้วอย่ายืนพูดกับพ่อแม่อย่าบังอาจกับพ่อแม่พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ทุกท่านโปรดจำไว้วันเกิดของลูกคือวันตายของแม่เพราะวันที่ลูกเกิดนั้นแม่อาจจะต้องเสียชีวิตการออกศึกสงครามเป็นเรื่องที่ต้องเสี่ยงชีวิตสำหรับคนเป็นพ่อฉันใด การคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงตายสำหรับคนเป็นแม่ฉะนั้น ถ้าวันเกิดเลี้ยงเหล้าจดจำไว้เลยว่าอายุสั้นจะบั่นทอนอายุให้สั้นลงน่าจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมให้พ่อแม่วันเกิดของเราคือวันตายของแม่เราไปกราบพ่อกราบแม่ขอพรพ่อแม่ให้พรลูกรวยทุกคนไปเลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มก่อนไปเลี้ยงเพื่อนวันเกิดของเราอย่าพาเพื่อนให้พ่อแม่ทำครัวเลี้ยงนะเธอจะบาปทำมาหากินไม่ขึ้นเธอต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อิ่มก่อนแล้วจึงไปเลี้ยงเพื่อนทีหลัง คำถาม แล้วใครที่คุณพ่อคุณแม่ล่วงลับไปแล้ว จะตอบแทนท่านอย่างไร คำตอบ ใครที่คุณพ่อคุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ ส่วนผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบ ขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ไขปัญหาก่อน คือถอนคำพูด ไปขอสมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ ไม่ดีขอบิณฑบาต สอนลูกสอนหลาน อย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่ เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐานร้อยปี ก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม สำหรับการขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ นี่บอกตัวเองไว้ว่าจะไม่เอาอีกแล้ว ให้เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย แล้วว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้าพ่อแม่เสีย นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว คือให้ชีวิต ให้ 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 เรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้าเข้าโฮเต็น น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ